ไม่ว้าวไม่ใช่ลิซ่าค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแคปภาพที่ถูกปล่อยออกมาจากทางรายการ Youth with You Season สาม ซึ่งเป็นภาพจากสเตจเปิดตัว Mentor Lisa นะคะ จะทำให้แท็กรูปร่างลิซ่าติดเทรนด์ในเวยปอได้ยาวนานขนาดนี้นะ คืออย่างนี้ค่ะเมื่อวานอะหลังจากที่ทางรายการปล่อยภาพน้องชุดขาวออกมาใช่ปะทางฝั่งเวยปอค่ะก็มีแท็กรูปร่างลิซ่าก็คือขึ้นแบบขึ้นมาอันดับหนึ่งไวมากอะเอางี้ดีกว่า แล้วก็คือเป็นการติดเทรนด์ที่ยาวนานมากค่ะทุกคน จากตั้งแต่รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่วงประมาณเที่ยงๆมั้ง ไปจนถึงช่วงกลางคืนจนแบบข้ามคืนที่จีนไปเลยนะคะทำล่าสุดค่ะบ้าน Lily Home เขาก็ได้แคปสถิติมาให้ดูกันในหัวข้อนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าแบบว้าวมากอะเออโคตรว้าวอะไม่ว้าวไม่ใช่ลิซ่าเอางี้ดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าหัวข้อรูปร่างลิซ่าเนี่ยได้มีการคลิกเข้าชมมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านครั้งนะคะ อันนี้ฟังไม่ผิดนะ หนึ่งพันสองร้อย ล้านครั้ง โอ้ my god นี่คือแบบเขาเข้าชมกันเกือบค่อนประเทศจีนเลยเหรอคะเนี่ย แค่นั้นยังไม่พอนะคะ แถมยังมีการพูดคุยกันในเรื่องดังกล่าวมากถึง สองแสนห้าหมื่น ครั้งอีกด้วย เออ เป็นไงไปสุดปะล่ะ สุดยอดนะคะ ก็เลยทำให้หัวข้อนี้นะคะ มียอดผู้เข้าชมเนี่ยสูงที่สุดที่น้องลิซ่าเคยทำได้ในเวยป๋อเลยนะแหม่กระแสแรงมาแบบนี้เนี่ย อีแม่อย่างเราๆก็เบาใจนะคะ บอกเลยว่า Youth with You Season สาม นี้ปังแน่นอนนะคะ ปังทั้งรายการแล้วก็ปังทั้งน้องลิซ่าเลย เพราะว่าถ้าเรียกกระแสก่อนเปิดรายการได้ดีขนาดนี้เนี่ย น่าจะเอ่อเกยเรตติ้งได้ดีมากๆนะคะ อ่ะล่าสุดค่ะ LILIFILM The Movie ค่ะ แฟนๆน้องไม่เคยทำให้ผิดหวัง ตอนนี้ก็เกิน ยี่สิบ ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เย้ อันนี้ขอปรบมือให้กับทุกคนเลยนะคะ ที่มีแบบเอ่อส่วนช่วยเป็นพลังบอดน้อยนะ แล้วก็ทำเพื่อน้องลิซ่ากัน ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยน้องลิซ่าหายป่วยหรือยังนะคะ แฟนๆอย่างเราก็แอบเป็นห่วงน้องเนาะ อ่ะแต่ยังไงก็ตามก็คลิปนี้แอดก็เอามาแบบบิ้วบิ้วความดังเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มสำหรับความดังของน้องก่อนรับชมรายการ Youth with You Season สาม ในวันนี้กันนะคะ อย่าลืมนะคะ หนึ่งทุ่มไทยค่ะเรามีนัดกัน แล้วก็อย่าลืมรับชมในแอปพลิเคชันของ iQIYI ด้วยนะคะทุกคน เห็นว่าเขานับเรตติ้งกันตรงนั้นนะคะ ยังไงก็รอมาหวีดพร้อมกันค่ะ หนึ่งทุ่มไทยนะจ๊ะ